อันนี้นะคะ เคสนี้เดี๋ยวพี่แป้งจะกดให้ดูนะ อันนี้เป็นเคสนี้เป็นแพ้ครีมมานะคะ อันนี้คือฝั่งทั้งหน้าเลยนะ ดูนะ นี่นะคะ อันนี้เริ่มอักเสบแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยเริ่มอักเสบแล้ว เห็นไหม เห็นดูฝั่งนี้หน่อยลูก นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยคือถ้าเรามีสิวอุดตันแล้วเราไม่กดออก มันจะค่อยๆอักเสบขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอหัวสิวมันชิดกันอย่างเงี้ย มันอักเสบ มันสามารถลามหากัน ทีนี้ก็จะกลายเป็นเม็ดหนึ่งที่มีหลายๆหัว เห็นไหมคะ จะกลายเป็นแผ่นใหญ่ๆ เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ใช่มีหัวเดียว เห็นไหมคะ
ก็ได้
เนี่ย รักษากันยาวๆเลย อันนี้น้องแพ้ครีมมาเนาะลูก อ่ะ กดแล้วนะคะ อืม ถ้าเป็นครีมตัวนี้เนี่ย หัวสิวจะแบบ จะลึกมาก แล้วก็จะเป็นหัวปิดด้วยนะ อืม เห็นไหม หัวสิวแบบลึกอะเยอะมากเลยนะ สำหรับครีมยี่ห้อนี้นะ ที่ลูกค้าแพ้มานะ พี่แป้งเจอเยอะมาก
อืมอย่าลบติล่ะ
ก็แต่ละเคส
มันเจ็บ
คือหนักๆทั้งนั้น
ลบบันทีพี่ลั่นไงมือพี่ไม่ได้มา
อืม นะคะ
ค่อยเจ็บไหม <laughs> แล้วแล้วเหลืออีกแค่สองเม็ดนี่แหละสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวพี่แป้งขอเอาตรงนี้ อืม
หนูสิมาร์กหน้านำบ่
อ่ะเท่าไหร่คะถ้า
ถ้ามาร์กนำก็ร้อยเพิ่มอีกร้อยหนึ่งจั่งซี้กดร้อยหนึ่งมาร์กร้อยหนึ่ง
โอเคค่ะเลยค่ะ มันอักเสบมันติด
แนม
เยอะมาก
บ่หลายดอกน้อยน้อยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวถามน้อง <coughs> อยากนั่งเล่นหรือว่าอยากนอน
อุ๊ยนั่งเล่นโทรศัพท์บ่ลูกมาร์กแล้ว
อ่ะนอนกันนะ
จ้ะ
ถ้าอยากนอนเดี๋ยวค่อยกางเตียง
น้องสินั่งเล่น
โอเค
เห็นไหม อันนี้ก็คือสองหัวนะ
หนูตะแคง
อืม หัวสิวอะไรจะแน่นขนาดนี้
Five apples. One, two, three, one, four, five. Perfect. You did great. See you soon. The tent is a mess. That Can you trace the word pilot? It's a pilot. Pilot.
อืม เห็นไหม มันอยู่กับขน มันจะเอาออกยากนิดนึง
Tap the milk.
It's time to color. Select a drawing. Pink, red, red, black,
ตอนนั้นน่ะ เขาท้องอยู่เนาะ
pyramid.
แล้วคือหมอดูทักเลยว่า คือเขาเองอะไม่รู้ว่าเขาท้องนะ แล้วหมอดูก็ทักว่า
เสียงมันไปไหน
ไม่เป็นไร เราเราเรียวๆ
ยังเว้ย feel แบบเมาส์เมาส์
feel แบบเมาท์มอย
จ้ะ
แล้วทีนี้ หมอดูก็ทักว่า แม่ลูกอ่อนอะไรอย่างนี้ แต่คือตัวแกอะกำลังจะไป ไปขอไปขอลูกไง แต่แกลืมธูป แต่แกมาเจอหมอดูคนนี้ก่อน แล้วหมอดูก็ทักแล้วก็บอกด้วยนะว่าเป็นผู้ชาย บอกเลย บอกตั้งแต่ยังไม่ได้ตรวจท้องอ่ะ แล้วพี่เนี่ย กลัว กลัวว่าจะได้ผู้ชายคนนึง ขนคิงลุกเลยนะ
คนท้องห้องน้ำบ่
ขนคิงลุกเลยนะ แค่พูดคำว่าลูกชายอีกคนนึงนี่ขนคิงลุกเลยนะ
ไม่ไปรับอาม่าบ่
ความน่ารัก
ก็เห็นว่าจะไปรับอาม่าเนาะ
ความน่ารักมันก็จะถาโถมมาที่พี่เลยนะ ถ้าพี่ได้ลูกชายคนนึง
ถาโถมหาทุกคนเลยค่ะณจุดจุดนี้ที่เกี่ยวข้อง หน้าตาคนนั้นหน้าตาคนนี้
จ้ะ
ไม่นะตอนยี่สิบกันนะตอนนั้นเจ็บซิว
<laughs>
นะตอนยี่สิบ
พี่ว่ามันน่าจะไปยี่สิบนะ เพราะว่าของเล่นเยอะกว่า
แมนบัดทีนี้กำไรก็จะอยู่กับหลานนะจ๊ะ
ก็เปิด
แล้วแล้วมันมันไม่ขอมันไม่ขอกับน้าด้วยนะ มันจะขอกับหัวหน้าใหญ่
ก็จะ ก็เปิดร้านเลี้ยงหลาน
มันไม่ได้ขอกับกับน้าด้วยนะประเด็น
อืม
มันรู้ว่าหัวหน้าอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นข้าง
ขอยายหนาจ้ะ
ๆยายหนาแล้วยายหนาก็คือสมมุติตอนไปขออยู่ร้านใช่ไหม
อืม
ก็ไม่ได้เอาไม่ได้เอาในกระป๋องหรือในตะกร้าให้นะฉันเปิดกระเป๋าตัวเองจ้ะ
ใช่ ใช่ ใช่เพื่อที่จะเปย์หลานเพื่อที่ฉันจะเปย์หลาน
แล้วฉันก็เอาให้หลาน
แต่ยายเราบอกอยู่ว่าให้เอาเงินในกระเป๋าเราก็ได้ให้
มันไม่ได้ค่ะ
คนละส่วนบ่
มันไม่สมศักดิ์ศรีเนาะทึม
อืมยายหนาอยู่นั่น <laughs> แบบนี้
อืม ก็คำว่าขอยายหนา
ยายหนาขอตังค์หน่อย
อืม
หรือว่าเอ้าก็เอาในตะกร้าที่ละยี่สิบบาทพอเขาว่าอย่างนี้แกก็หยิบของแก <laughs> ก็เปิดกระเป๋าแกเองแต่ร้านอาจจะเอาแบงค์สีแดง
มันแรง
บ่สมศักดิ์ศรีเนาะแบ่งเขียว
ทำไมมันเล่นเกมนี้ไม่ได้อย่างเนี้ย
อืม
กดเข้าไปดีล่ะ
โอเค กดเข้าไปเลยนะ มันก็ไปละ
ขอเล่นแล้วนะตอนแรกไม่ให้เล่นก็โอเค แล้วก็มาขอช่วงชุลมุนแบบนี้ แบบปฏิเสธไม่ได้อะเล่นเล่นไปเถอะอะไรเงี้ย
อืมมันฉลาดเนาะทำยังไงได้
อืม อ๋อมาขออีกรอบหนึ่ง
ช่วงที่ชุลมุนอยู่
ใช่มัดมือชก จะห้ามกูเหรอห้ามยังไงล่ะ
อืมอืมแบบลึกนะ
ต้มอือเอ้ยอะอะอืมมือมือ
<laughs>
<laughs>